สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ นี่ก็เช้าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ ดูสิครับ วันนี้ก็ หมอกลงเต็มเลยนะครับ มองไป ฝั่งทางนู้นไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ บรรยากาศก็ เหมือนกับอยู่ทาง เขาค้อเพชรบูรณ์เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศเช้าๆนะครับ ดูเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ภูกระโล้นนะครับฝั่งทางนู้น หลังไปนู้นก็เป็นภูเหล็กไฟนะครับ ผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ หมอกลงเช้าๆนะครับ นี่นะครับ บ่อน้ำสองสีนะครับ ตรงนี้ นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ หมอกลงเต็มเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะ ทานกาแฟ นะครับ บรรยากาศดีนะครับ สูดหายใจเข้าเต็มปอดนะครับ นะครับ สูดหายใจเข้าเต็มปอด นะครับผม ครับตื่นเช้ามาเราก็ สามารถลงมาเดินจ็อกกิ้งได้นะครับ สูดอากาศหายใจที่บริสุทธิ์นะครับ กับธรรมชาติ นะครับ วิถีชีวิต ชุมชนแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ โอ้นะครับ นี่ก็หมอกลงตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ตื่นเช้ามาก็จิบกาแฟ สูดลมอากาศหายใจเข้าลึกๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นภูตากมองนะครับ ตรงนี้นะครับ FC หลายๆท่านก็ จะบอกว่าคล้ายๆกับภูเขาไฟฟูจินะครับ นี่พระอาทิตย์นะครับ กำลังจะ เห็นพระอาทิตย์แล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ให้กับกาแฟกกอกและ เข้าไปกดถูกใจในเพจกาแฟกกอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ